โอ้โห โคตรมืดเลย มึงทำอะไรไม่เปิดไฟนะ
อืม
เล่นเกม
เออ
เย็ดโคตรแอค
แอคพ่อมึงอะ
รุนแรงยังไงเหี้ย เล่นอาวีปะ ชวนไอ้นัทกับไอ้เจฟมาเล่นด้วย มาแล้ว
ไม่เอาเจฟไอเจฟแม่งกาก
เงี้ยวหน้าเล่นขำๆ
แต่กูไม่ขำด้วยเดี๋ย
เข้าดิส เอาหน่าชวนมาเล่นเฉยๆคนครบยังวะ จะได้เริ่มสักทีเนี่ย
ยังเลยไอ้เจฟมันยังไม่มาสักที
เฮ้ยไอเจฟอีกแล้วเหรอวะแม่งเฮี้ยแม่งมาช้าตลอดเลยไอ้สัตว์ทำเฮี้ยไม่เป็นทุกอย่าง
อย่างน้อยมันก็เพื่อนแล้วนะเว้ย แล้วมันก็ช่วยกูติวสอบจนผ่านด้วย เมื่อไหร่ไอ้เจฟจะมาโคตรช้าเลยมันทำอะไรมันเนี่ย
เฮ้ยกูมาละโทษทีเมื่อกี้แม่งลงไปกินข้าวมา
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรแป๊บเดียวเอง
เออ เอ้าแล้วทำไม เอ้าเฟิร์สทำไมมันเงียบเลยวะมันเป็นเลย
ไม่ต้องเสือกกับมึงอ่ะแม่งมาก็ช้าไอ้เหี้ยเป็นไรมากวะเนี่ยไอ้สัตว์เล่นไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยหัวร้อนแล้วไอ้เหี้ยแม่
แล้วคิดมึงเป็นไรเนี่ยไอ้เกมยังไม่เริ่มเลยหัวร้อนแล้วเหรอ
เออช่างแม่งเหอะเข้าเกมมา
มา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 
ที่มาละ
มึงเลือกป่าสองมาทำไมวะไอ้เหี้ย
เอา
ชิบหายแล้ว
เอาเหรอมันห้ามป่าสองเหรอ
กูแก้
เออมึงไม่รู้เหรอ
มันไม่รู้เพื่อนมันเล่นแค่ไม่กี่ครั้งเอง
ใจเย็นเดี๋ยวมันเล่นเพิ่งเริ่มเล่นเอง
แพ้ไอ้เหี้ยตอนเนี้ยยังไงก็แพ้
ไม่แพ้แม่
เฮ้ยแฟนโทรมา
เอ้า กลัวเมียเหรอ
ซีเรียสอันนี้ซีเรียสจริง
โอเคโอเค
ฮัลโหลเธอ
ครับว่าไง
เธอเขารับไม่ไหวแล้วนะคือมันหลายรอบแล้วนะเธออะไรของเธอเนี่ย
เอา
ฮะ
ขอโทษ
กับไอ้คนนั้นนะเธอเป็นอะไรนักหนาเขาไม่โอเคเธอเคยนึกถึงความรู้สึกเขาบ้างไหม
ไม่ก็แค่เพื่อนไหม
เพื่อนเพื่อนกี่โมง อะไรของเธอเนี่ยเธอเป็นอะไรนักหนาฮะกี่รอบแล้วเธออะ
โอเค ก็ใจเย็นก่อน
อะไรนะ
ใจเย็นก่อน
เธอเป็นอะไรอ่ะไม่เข้าใจอ่ะ
เออ
เธอเป็นอะไร
ไม่ได้เป็นอะไร
เขาไม่ไหวแล้วนะเธอ
เออ อืม จะเอาไงต่ออ่ะ
เลิกกันไหม
โอ๊ย
เฮ้ยเฟิร์สเป็นไร เป็นไรปะเนี่ย ไอ้เฟิร์ส ไอ้เฟิร์สมึงเป็นไร ไอ้เฟิร์ส มึงเป็นไรเนี่ย มึงเป็นไรเนี่ย
กูหัก
ไอ้อุ่นเหรอ
อะไรไออุ่นอีกแล้วเหรอ
อืม
โอ้ไม่เป็นไรเพื่อน
แม่งอีกแล้วเหรออาทิตย์ที่แล้วเพิ่งทะเลาะกันอะไรวะเนี่ย ไอสัตว์แม่ง
เดี๋ยวก็ดี
มันไม่แปลกเว้ยแม่งทะเลาะกันเขาผู้หญิงแม่งเขาก็อยากได้แบบสามีที่สมประกอบป่ะวะแม่งไอ้ที่พ่อแม่มันเลิกกันนี่ แม่งแบบเขา
ไปฟังแม่ง
ก็อยากแบบ ให้สามีสมประกอบ
ไม่ต้องเสือกไอ้สัตว์
สัตว์
เอ้าไปไหนอะ
อ้าวเกิดอะไรขึ้น เสียงประตูเลยวะ
ไอ้เฟิร์ส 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 มึงอยู่ไหมไอ้เฟิร์ส ไอ้เฟิร์ส ไอ้เฟิร์ส
กูทำเหี้ยลงไปวันนี้
เฮียไอ้เฟิร์สมึงทำอะไรเนี่ย มึงฆ่าเพื่อนเหรอ มึงทำเฮียอะไรเนี่ย มึงทำอะไรลงไปไอ้เฟิร์ส ไอ้เฟิร์สมึงทำอะไรลงไป ไอ้เฮีย
เรื่องหลังการถ่ายทำ
Behind the scene ครับ unseen เล่นหนักไปหน่อย เจ็บตัว
หลังจากที่เขาได้เลิกกับแฟนนอกบ้าน
จะพามาประมาณเนี้ย
เศร้าเนาะ
หอมมากครับ
ขอบมากครับ
แค่นั้นแหละ behind the scene
ตามนั้น
เด็กอสสัมจริงจังทุกคนนิเทศต้องมา จุฬาต้องโดน
พืชถือ
ผมด้วยตากล้อง
ตะกล้องมือฉมัง
ใช่ใช่ใช่